สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone ครับก็มาอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ ครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนครับมา อ่าตามล่าหาเจ้าหัวฟักทองนะครับผมก็เดี๋ยวหน้าตามันเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก็ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like ครับผมกดติดตามช่องนะเพื่อเป็นกำลังใจครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็มันเป็นไอเทมชนิดหนึ่งนะครับผมไว้ใช้ในการอ่า แลกสิ่งของครับ อ่าได้นะครับเดี๋ยวพาไปดู เราเข้าที่กระเป๋านะแล้วก็ตรงเซนนี้นะเลื่อนลงมานี่ครับ Scary อ่า Pumpkin นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สี่สิบชิ้นนะให้เรากดไปที่ตัวมันแล้วกดใช้นะครับมันเป็นไอเทมแลกเปลี่ยนนะฮะ เมื่อเรากดใช้งานแล้วนะครับผมก็อ่ามันจะเด้งหน้าต่างเข้ามาครับ อ่าเป็น อุปกรณ์นะครับที่เป็น อ่าในส่วนของบูปรินนะครับ ในส่วนของหัวนะศีรษะนะครับ ก็ไล่ไปเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดู ก็มี Super Strong ครับเป็น หัวยันยุงนะครับเป็น บูปรินยันยุงเดี๋ยวกดให้ดู เดี๋ยวกดรีวิวให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ก็จะสร้างความเสียหายต่อเผ่าแมลงนะ นี่ครับเราก็หาของมาคราฟได้นะครับเมื่อเรา แลกบูปินมาแล้วเนาะใช้ทั้งหมด สามพัน แต้มนะครับ อันที่สองก็เป็นอ่า อ่า Shy Shark blueprint นะเป็นหัว ฉลามนะครับ ใส่ดูก่อนนี่ หัวยันยุงนะครับ โอเค Shy Shark นี่คือ stat บวกหนึ่งนะ แล้วก็ damage ต่อเผ่า fish นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคก็ไปหาของมา craft ได้เนาะใช้แต้ม หกพัน แต้มนะครับผม ต่อไปครับอ่า Starry Night Butterfly นะครับผมก็ใช้ สามพัน แต้มนะครับเป็นอ่า ผีเสื้อสีดำนะครับก็หมวก Back เอส พี ครับห้าสิบแล้วก็ def แปดนะครับผมก็อ่ะถ้าใครชื่นชอบก็ไปหาของมา craft กันได้นะครับ ก่อนอื่นก็ทำการแลกบูปินก่อน นะต่อไปเรามาดูอ่าไอเทมบูปินชิ้นถัดไปนะครับผมก็ จะเป็นอ่า Twist Candy Bag นะครับ ก็จะเป็นถุงลูกอมนะครับผมก็ บวกอ่า เอ ที เค สิบห้านะแล้วก็ Max เอส พี สองร้อยแล้วก็ เอ็ม ที เค อีกสิบนะครับก็เป็นถุงลูกอมนะครับผม โอเคใช้ทั้งหมด หกพัน แต้มครับในการแลกนะ ประมาณนี้ อ่ะไอเทมถัดไปดีกว่า อะไรอะ อ่า Bat Small Hat นะครับผมก็ น่าจะเป็นค้างคาวนะโอเคใช้ เก้าพัน แต้มนะก็อะไรเนี่ยส่วนสมบัติก็คือทุกการสังหารหนึ่งเป้าหมายฟื้นฟู เอส พี Base ลักหนึ่งทันทีนะครับวันนี้ยังไม่แน่ใจนะโอเคเป็นหมวกนะครับผมโอเคก็ถ้าใครชื่นชอบก็ ไปแลกบูปินแล้วมาคราฟของกันได้นะครับโอเคครับไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของไอเทมหัวฟักทองนะครับอ่า Deject Pumpkin Lantern นะครับโอเคใช้ เก้าพัน แต้มเนาะคุณสมบัติคืออ่า Magic Reduce ครับ นี่ครับแล้วก็เอาของไปแลกได้นะแล้วก็ฝากสมุดคู่มือด้วยโหลืมบอกไป อุปกรณ์ทุกอย่างครับเมื่อเรา craft เสร็จแล้วเราก็ฝากสมุด น้ำจนภัยได้นะครับผมโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีหาเจ้าหัวฟักทองกันดีกว่าครับว่ามันได้มาจากไหนนะครับผมต้องไปทำอะไรบ้างนะโอเคตอนนี้ผมอยู่ในเมืองนิพเฮมนะครับเป็นเมืองผีนะ เป็นเมืองผีโอเคอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะทำการเดินลงมา map ข้างล่างก่อนนะครับผมก็ให้ทุกคนครับนี่ครับผมอยู่ตรงนี้เลยขวามือนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินมาตรง map ข้างล่างครับ เดี๋ยวเราจะไป อ่า ในป่าเมืองผีกันนะครับ แบบล่างก่อนเลย โอเคครับอ่ะ เราก็ มาอยู่ที่อ่า The Misty Forest นะครับผมก็เป็นป่าผีนะนี่ครับ monster ใน map นี้ครับเราสามารถตีได้เลยนะ monster ทุกตัวใน map นี้ครับ drop เจ้าหัวฟักทองหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทางซ้ายล่างนะ นี่ครับ Scary Pumpkin นะครับ drop คูณหนึ่งแล้วครับก็ถ้าใครอยากได้เยอะก็กดโซ่คูณสี่ได้เลยนะฮะ นี่ครับอยากให้ดูในระบบนะนี่ครับได้มาหนึ่งชิ้นละ ทุกครั้งที่เราการทำการตีครับโอกาสเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่มันจะ drop Scary Pumpkin นะครับผม ก็เป็นหัวฟักทองนะครับ ก็สะสมแล้วก็เอาอ่า ไปแลกเปลี่ยนนะครับเป็นบูปินมาครับอุปกรณ์ได้นะครับอย่างที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ Scary Pumpkin นะครับ โอเคก็ตีไปครับตีไปให้เต็มที่ครับ กดโซ่คูณสี่ไปเลยคูณสี่ได้สี่ชิ้นในครั้งเดียวครับประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆปะปลายนะครับที่เป็นอ่า Rotting Lob นะครับก็ราคาแพงอยู่นะแปดร้อยถึงหนึ่งพันนะครับ ก็เป็นของแถมด้วยประเด็น ในแบบนี้ก็จะมี monster อยู่ประมาณสี่ตัวนะครับสี่ สี่ชนิดครับ จะมีดูลฮานครับแล้วก็มี ไอเนี่ยไอเจ้า ถือ แผ่นป้ายหลุมศพนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็จะมีตัวค้างคาวผีนะแล้วก็มีต้นไม้ผี ทั้งหมดสี่ตัวนะ ก็เลือดอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าๆครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ เลเวลประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็สู้ได้สบายครับไม่เหนื่อยเลย นี่ครับมี monster อยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ สี่ชนิดเนาะที่สามารถ เราตีใน map นี้ได้นะ ก็ให้ทุกคนครับไปลอง อ่าตีแล้วก็ ล่าเจ้าหัว ฟักทองครับเอามาแลกบูปินกันนะฮะ โอเคไม่ยากครับง่ายๆนะ ก็ประมาณนี้เลยกันครับสำหรับการหาเจ้าหัวฟักทองนะก็อ่ะฝากกด like ผมกด share นะกด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับก็อย่าลืมกระดิ่งนะไปแจ้งเตือนคลิปใหม่พบใหม่คลิปหน้าผม see you again ครับสวัสดีครับ